สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม ก็หลังจากห่างหายไปสักพักนะเพื่อนเนาะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนนะครับผม มาทำกับดักปลาไหลนะเพื่อนเนาะ กับดักปลาไหลจากท่อ พี วี ซี นะเพื่อนเนาะ ตัวนี้นะครับผม ท่อตัวนี้ ผมจะใช้ สองนิ้วครึ่งนะเพื่อนเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วครึ่ง นี่นะ ประมาณ นะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองนิ้วครึ่ง ผมจะเอาความยาวนะเพื่อนเนาะ ความยาวนะครับผมความยาว เอาเป็นเมตรหนึ่งนะเพื่อนเนาะเผื่อเราพับก้นด้วยเพื่อน เราจะเอาความยาวหนึ่งเมตรนะครับเพื่อนเนาะ ตัดท่อ พี วี ซี หนึ่งเมตร นี่นะผม จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ ความยาวหนึ่งเมตรนะครับผม นี่คือจะเป็นท่อ พี วี ซี สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่งนะเพื่อนเนาะ ก็บาง ไม่ต้องเอาหนามากนะเพื่อนเนาะ มาทำการ ทำต่อเลยนะเพื่อนเนาะ ให้เรานะครับเพื่อน ผ่า ผ่าเป็นกากบาทนะเพื่อนเนาะผ่าตรงตรงนี้นะเพื่อน เป็นรูปกากบาท นะครับผ่าเลยครับ ผ่าลักษณะ เพื่อจะพับนะเพื่อนเนาะ ผ่าลงไปประมาณสามเซนนะเพื่อนเนาะ ผ่าเข้าไปเป็นกากบาทประมาณสามเซน นี่นะครับผม นี่นะ หนึ่ง สอง สามสี่ เอาไฟแช็กเพื่อนเนาะ เอาไฟแช็กลนนะเพื่อน ไฟแช็กลน พับเข้าไปนะเพื่อนเนาะพับมันเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ เรากดไว้นะเพื่อน กดไว้ก่อนครับ กด ให้มันเย็นนะเพื่อนเนาะเย็นมันก็จะแข็ง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือสมัยก่อนนะเพื่อนเนาะส่วนมากก็จะใช้เป็นไม้ไผ่นะครับผม สมัยก่อนส่วนมากก็ใช้เป็นไม้ไผ่ซะส่วนมาก แต่มาช่วงนี้เราก็ ใช้ท่อ พี วี ซี นะผมง่ายดีนะเพื่อนเนาะ ข้างหน้านะเพื่อนเนาะครับ ข้างหน้านะครับผม ให้เราวัดขึ้นมา ประมาณ ประมาณสิบเซนนะเพื่อนเนาะ สิบเซน ให้เราขีดไว้ครับ สิบเซน เราทำการตัดเลยนะครับผมตัด เป็นปากฉลามนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนครับผม ครับผมหลังจากตัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนเนาะ ตัดเฉียงนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องหลังนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม เหตุผลที่ที่ต้องต้อง ตัด เป็นปากฉลามอย่างนี้นะเพื่อนเนาะเหตุผลที่ต้องตัดนะเพื่อนเนาะเพราะว่าเวลาเราใส่นะเพื่อนเนาะ เวลาเราใส่ ถ้าสมมติเราไม่ตัดนะเพื่อนเนาะ ไม่ตัด เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ไม่ตัดมาให้มาสาธิตให้ดู อันนี้คือตัวนี้ยังไม่ได้ตัดนะเพื่อนเนาะ ถ้าสมมติเราใส่น้ำลึกนะเพื่อนเนาะ เวลาเราทิ่มลงไปอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ รูมันจะเข้ามันจะมันจะมีพื้นที่เข้าน้อยนะเพื่อนเนาะ บางตัวก็จะเข้าไม่ได้ครับถ้ามันมันเป็นเป็นอันนี้มันจะเข้าไม่ได้ เราถึงต้องบาก เป็นลักษณะนี้นะผม เห็นไหม เห็นไหมครับ องศาของของของปากรูมันจะมันจะ กว้างกว่าใช่ไหมฮะ ก็ต้องบากเพื่อให้ความสะดวกเวลาปลาไหลมันเข้ามาได้ง่ายถ้าอย่างเงี้ยมันจะเข้ายากนะเพื่อนเนาะถ้าเราไม่บากลงให้เป็นแบบนี้นะเพื่อนเนาะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทางก้นนะครับเพื่อนทางก้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตัดแล้วก็พับเข้าไปนะเพื่อนเนาะ ลนไฟพับเข้าไป นี่มาดูขั้นตอนการเอา งาบั้งลันนะเพื่อนเนาะ เอางาบั้งลันนะผม เราใส่นะเพื่อนเนาะใส่เวลาเราใส่นะครับผมต้องใส่ให้มันมันมันพ้นพ้นขอบนี้ไปเลยนะเพื่อนเนาะ ประมาณนี้นะ แล้วแต่สูตร ใครสูตรมันนะเพื่อนเนาะบาง บางท่านก็อาจจะทำไม่เหมือนกันนะเพื่อนนี่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ จะเข้าได้ง่ายนะเพื่อนเนาะสูตรนี้เข้าได้ง่าย ปลาไหลเข้าง่าย ออกไม่ได้นะเพื่อนเนาะ บางท่านอาจจะ อยากรู้ว่าทำไมถึงต้อง ใช้ งาเป็นท่อ พี วี ซี นะเพื่อนเนาะ ถ้าเราทำงาตัวนี้นะเพื่อนเนาะ ความทนมันก็จะต่างกันนะเพื่อน ไม่เหมือนกับที่เราเอาไม้สานเอานะครับผมไม้สานเอานี่ มันจะผุไวนะเพื่อนเนาะ ก็เลยผมก็เลยต้องใช้เป็นท่อ พี วี ซี แทน ใส่ทั้งงาบั้งลันกับงาอีจู้พวกนี้ก็ได้นะเพื่อน ใส่ใส่ได้หมด แต่ถ้าเรา อยากเปลี่ยนขนาดเอาเป็นขนาดเล็กก็ได้นะครับใส่อีจู้ ท่อตัวนี้นะเพื่อนท่อตัวนี้ขนาด สองนิ้วครึ่ง แต่ผมใช้ ผมใช้งาเป็นท่อสองนิ้วนะครับเพื่อนๆ ท่อสองนิ้ว ตัวบั้งลันนี้สองนิ้วครึ่ง ความยาวนะผมความยาว สำหรับสูตรของผมเนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับแต่ของผมผมใช้ประมาณ ทำเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนเนาะ จะอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะเพื่อน จะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรพอดี กับปากมันพอดีหนึ่งเมตร เพราะว่าให้มันได้ใส่เวลาเรา ใส่ถุงปุ๋ยให้มันมันมันมิดปากถุงพอดีนะเพื่อนเนาะ มันจะได้ขนขนลำบาก ไอ้ขนลำบากขนสะดวกขึ้นอ่า แต่แถวบ้านผมไม่ค่อยมีนะครับอะไร หายากแล้วครับผม คนใส่บั้งลันใส่อันนี้เยอะมาก ก็เลยไม่ค่อยเหลือ หากินยาก ก็อยากจะมานำให้เพื่อนๆนะครับผม ได้ลองเอาไปใช้ดูเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หากินก็ยากแล้วครับผม หาอะไรกินก็ยาก ลองดูครับผม เผื่อไว้นะเพื่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหม เป็นลักษณะนี้ภายใน ตัวเล็กก็ไม่สามารถรอดออกมาได้นะเพื่อนเนาะ ตัวเท่านิ้วก้อยตัวเท่า ตัวเล็กๆก็ไม่สามารถออกมาได้ครับผมเพราะว่ามันถี่มาก ด้านในนี้ นี่ฮะ ดูชัดนะผม จะถี่มาก ออกไม่ได้นะครับผมถ้าเข้าไปแล้ว ลองเอาไปทำดูนะเพื่อนเนาะ ก็สัตว์ป่าหากินยากก็ลงห้วยลงน้ำนะเพื่อน สัตว์บกหากินไม่ได้ก็ต้องเล่นสัตว์น้ำนะครับเพื่อนๆลองดูครับผมสลับเปลี่ยนกันไปกินสัตว์บกสัตว์น้ำสลับกันไปนะเพื่อนเนาะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามนะเพื่อนเนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปนะเพื่อนเนาะผมจะ แนะนำวิธีการทำงานนะเพื่อนเนาะถ้าท่านใดสนใจก็สามารถกดติดตามนะครับผมกดติดตามกด กระดิ่งนะเพื่อการเพื่อแจ้งเตือนนะเพื่อนเนาะ จะทำตัวนี้นะเพื่อนเนาะจะแนะนำ วิธีการทำนะเพื่อน นี่นะฮะจะแนะนำวิธีการทำ ว่าทำยังไง บากยังไงประมาณไหนนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแนะนำครับผม ฝากกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับผมเวลาคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ผมก็คือว่า บั้งลันนะครับผมสายหากินนะครับผมก็ผมคิดว่า ทุกคนก็ มีพื้นฐานนะครับผมในการทำมาหากินเนาะแต่ที่ผมทำคลิปออกมาก็คือเพื่อว่า ให้เพื่อนๆเอาไปต่อยอดนะครับผมตัวไหนไม่ดี ตรงไหนไม่ดีเราก็ไปต่อยอดเอานะครับผมเพราะว่ากับดักที่ผมทำนะครับ มันอาจจะไม่ดีที่สุดนะเพื่อนเนาะ แต่ก็ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้เอา เนาะว่าสมมติผมทำตรงเนี้ย ถ้าตรงปากไม่ดี เพื่อนก็ไปปรับใช้ ปรับใหม่แต่งใหม่ก้นไม่ดีก็ เอาไปทำใหม่ก็ได้นะเพื่อนเนาะ มันไม่มี อาจจะไม่ดีที่สุดนะครับผม ให้เพื่อนปรับแต่งตาม ความถนัดของเพื่อนเลยนะครับผม ทางก้นนะเพื่อนเนาะให้เรานะครับผม เอาเลื่อยนะครับผม ผ่านะฮะ ให้มันอยู่แนวเดียวกับฝั่งนี้นะครับผมให้มันตั้งแนวนี้นะผม แนวนี้ไล่มา นี่นะครับผม แล้วก็เลื่อยตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อยก่อนนะครับผม เลื่อยไว้ตรงนี้นะเพื่อให้มันมี รูให้มัน อากาศหายใจได้นะครับ เวลาปลาไหลเราติดเข้าไปนะเพื่อนเนาะ อากาศเข้าไม่ได้ปลาไหลก็ตายนะครับเพื่อน ถ้าบั้งลันเราจมตลอดปลาไหลก็ตายนะครับผม เวลาเราใส่บั้งลันนะเพื่อน พยายามนะครับผมพยายามให้ทางก้นนะครับพ้นเหนือน้ำนะครับผมประมาณสักขนาดนี้นะผมสมมติตัวนี้เป็นน้ำนะครับ ให้มันพ้นอยู่ขนาดนี้นะเพื่อนเนาะ เนี่ยให้ตัวนี้มันโผล่เหนือน้ำนะครับผมเพื่อให้เวลาปลาไหลเราเวลามันโดนบั้งลันมันจะได้หายใจได้นะครับผมจะได้ไม่ตายนะเพื่อนเนาะ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อน ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพื่อนบั้งลัน ถ้าเราใช้ท่อ พี วี ซี มันจะง่ายมากๆครับผม ก็อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากนะเพื่อน ครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะเพื่อนเนาะ ให้เพื่อนๆนะครับผมเอากระดาษทรายก็ได้ครับขัดๆบริเวณปากนะเพื่อน บริเวณปากให้มีคมนะเพื่อนเนาะ เสร็จสมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ครับ สมบูรณ์ครับผม ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับผม คลิปหน้ามาเจอกัน ผมจะแนะนำนะครับผมวิธีการทำตัวนี้นะครับผม งาบั้งลันนะครับผม งาบั้งลันงาอีจู้ งาไซงาอะไรก็ได้นะครับผม ด้วย ท่อ พี วี ซี นะเพื่อนเนาะ กดติดตามนะครับเพื่อนกดติดตามกด กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้ามานะเพื่อนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ